สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาผ่อนสินค้ากับ Lazada กัน เริ่มแรกเราก็ค้นหา สินค้าที่เราต้องการผ่อน อย่างอันนี้ผมจะเลือกทีวีเป็นตัวอย่าง แล้วก็มาเลือกที่ทีวี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เครื่องไหนดี อ่ะ เครื่องนี้ดีกว่า แพงดี จากนั้นเราก็เลือกใส่ตะกร้า
Never too late to admit when you're wrong. Turn a new leaf,
เลือกชำระสินค้า
The time to decide has come and gone. Just give me a chance, we can carry
ล็อกอินเข้ามาด้วย Facebook
Made my choice.
หรือ Google Plus ก็ได้
They run through my head as I remember.
อย่างกรณีนี้ผมเคยซื้ออยู่แล้ว ใช้ Facebook นี้เป็นตัวล็อกอินแล้วก็ซื้อผ่าน Facebook นี้อยู่แล้ว แล้วก็ล็อกอินผ่าน Facebook เลยง่ายๆ ซึ่งมันก็จะมีชื่อที่อยู่เรียบร้อยหมด เราก็แค่เลือกเอาว่าจะส่งไปที่อันไหน อันนี้คือผมเคยล็อกอินแล้วก็ใช้ตัวนี้ซื้ออยู่แล้ว ก็จะมีชื่ออยู่แล้ว แต่ถ้าท่านยังไม่มีก็กรอกรายละเอียดได้ หลังจากนั้นก็มาเลือกที่ผ่อนชำระ แล้วเราก็เลือกว่าเรามีบัตรเครดิตของธนาคารไหน support อยู่ แล้วก็เลือก แล้วก็กรอกรายละเอียด หมายเลขหน้าบัตร ชื่อบนบัตร วันเดือนปีที่หมดอายุของบัตร แล้วก็เลขสามตัวท้าย จากนั้นก็ส่งคลิกสั่งสินค้า ง่ายๆแค่นะครับ นี่ก็คือเป็นกระบวนการในการผ่อนสินค้า ส่วนลิงก์ต่างๆของที่จะเข้ามาใน Lazada ผมทำไว้ให้ในใต้คลิปวิดีโอหรือว่าในช่องรายละเอียดของวิดีโอตัวนี้แล้ว ลองไปเลือกสินค้ากันดูครับ ง่ายๆ ผ่อนสบายๆ ไม่โหลดมาก สวัสดีครับ